ยินดีต้อนรับสู่อ้วนโอเลี้ยง FC ตอนนี้เราอยู่จุดพักรถลำตะคองนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็จอดแวะ จอดพักรถพักอะไรได้ครับ กว้างขวางดีอยู่ครับ บรรยากาศดีด้วยวิวดี ข้างบนข้างล่างนี่ถ่ายไม่ได้ครับ ข้างล่างนี่เป็น ลำตะคองนะครับเขื่อนลำตะคอง ส่วนข้างบนนู้นเป็น มอเตอร์เวย์ M6 ครับ ให้สำหรับรถเล็กวิ่งนะครับ มอเตอร์เวย์ M6 สามารถ วิ่งได้เฉพาะรถ4 ล้อครับ รถใหญ่วิ่งไม่ได้ ตอนนี้เราก็จอดพักรถก่อนครับ ไปดูวิวบรรยากาศที่สวย ภาคอีสาน ถนนมิตรภาพครับ มุ่งหน้าสีคิ้ว โคราช สวยดีครับข้างบน ไม่เคยวิ่งให้รถเล็กวิ่ง ครับรถบรรทุกจอดพักกันเยอะแยะครับ ไม่ว่าเป็นรถห้องเย็น รถเยอะครับ ถนนมิตรภาพ รถเยอะตลอด ไม่ว่าเทศกาลหรืออะไรก็เยอะตลอด สองคันนะครับ ข้างบนมอเตอร์เวย์ แต่ข้างล่างนี่ครับ ตรงนี้เราเข้าไปดูไม่ได้ครับมันเป็นเขื่อนลำตะคอง เดินเข้าป่าไปไม่ได้ อยากให้ดูอยู่เหมือนกัน สวยดี โอเคครับผม ใครที่เดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัย อ้วนโอเลี้ยง FC สวัสดีครับ